ชายแดนเมียนมาขาดแคลนน้ำมันขบวนรถสิบล้อ เตรียมลักลอบขนข้ามแดนจนถูกจับกุมน้ำมันดีเซล หกหมื่น ลิตร พร้อมรถบรรทุก หก คัน เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนู อำเภอแม่สอดจังหวัดตากร่วมกับตำรวจสืบสวนจังหวัดตากฝ่ายปกครอง อำเภอพบพระกำลังลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนไทยเมียนมาป้องกันการกระทำผิดกฎหมายทุกประเภทบริเวณท้ายบ้านมอเกอร์ไทยอำเภอพบพระในเวลา ยี่สิบนาฬิกาวานนี้ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบแปด ได้พบรถยนต์บรรทุกขับเข้ามาบริเวณช่องทางบนถนนบ้านมอเกอร์ไทยที่เจ้าหน้าที่ได้เฝ้าซุ่มตรวจ พบรถบรรทุกสิบล้อจำนวนหกคันขับตามกันไปเป็นขบวนแบบมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอสกัดไว้เพื่อตรวจสอบพบรถยนต์บรรทุกแต่ละคันมีน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลอยู่ในถังเก็บไว้ในคอกของรถบรรทุกสิบล้อทุกคัน และมีการปกปิดอำพรางด้วยผ้าใบไว้เจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบคนขับพบว่าเป็นรถยนต์บรรทุกของนายนิพัฒน์อายุ สามสิบเจ็ด ปีขับขี่รถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุรุ่น สามร้อยหกสิบ สีชมพูทะเบียนกำแพงเพชรบรรทุกน้ำมันจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตร นายเสน่ห์อายุ สี่สิบเก้า ปีขับขี่รถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุรุ่น สามร้อยหกสิบ สีเขียวทะเบียนตากบรรทุกน้ำมันจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตร นายบวนอายุ สามสิบหก ปีขับขี่รถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุรุ่น สามร้อยหกสิบ สีขาวทะเบียนกำแพงเพชรบรรทุกน้ำมันจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตร นายนพรัตน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีขับขี่รถบรรทุกยี่ห้อฮีโนรุ่นวิกเทอร์ สามร้อยแปดสิบ สีขาวทะเบียนตากบรรทุกน้ำมันจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตร นายทักษะอายุ สี่สิบสาม ปีขับขี่รถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุรุ่น สามร้อยหกสิบ สีขาวทะเบียนกำแพงเพชรบรรทุกน้ำมันจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตร และนายนครอายุ สี่สิบหก ปีขับขี่รถบรรทุกยี่ห้ออีซูซุรุ่น สามร้อยหกสิบ สีขาวทะเบียนตากบรรทุกน้ำมันจำนวน หนึ่งหมื่น ลิตร รวมน้ำมันทั้งหมด หกหมื่น ลิตร สำหรับชายทั้งหกรายยอมรับสารภาพว่าจะนำน้ำมันดีเซลไปส่งยังฝั่งประเทศเมียนมาเจ้าหน้าที่ จึงได้ร่วมดำเนินการจับกลุ่มผู้ขับขี่รถบรรทุกทั้งหกคันพร้อมทั้งยึดรถและน้ำมันไว้ เพื่อดำเนินการส่งไปให้ร้อยตำรวจโท ปองคุณเทียมอุดมฤกษ์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรพบพระดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ดีขณะนี้ทางฝั่งเมียนมาในพื้นที่จังหวัดเมียวดีกำลังขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างหนักจากการเข้มงวดของทางการเมียนมาที่ให้ผู้ประกอบการชาวเมียนมาต้องขออนุญาตประกอบการสินค้าส่งออกทำให้น้ำมันจากชั้นในของประเทศเมียนมามาทางชายแดนไม่ได้ และทางไทยก็มีมาตรการห้ามน้ำมันเชื้อเพลิงไปฝั่งเมียนมาอยู่ตามมาตรการสามตัดของประเทศไทยเพื่อขจัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์คืองดจ่ายกระแสไฟฟ้าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต และห้ามส่งน้ำมันเชื้อเพลิงไปฝั่งเมียนมา